อิทธิพลของพายุซุปเปอร์ไต้ฝุ่น
ทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะคะก็ได้มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
ฝนตกหนักนานกว่า 8 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เช้ามืดก็ตกซ้ำลงไปอีก
ขณะนี้สถานการณ์เข้าขั้นวิกฤต ท่านนายกรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังมุ่งหน้าไปยังศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะ เรามาติดตามสถานการณ์กันครับ
ที่น่าเป็นห่วงนะคะก็คือเรื่องของสถานการณ์น้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าน้ำในเขื่อนตอนนี้นะคะ 94% เข้าไปแล้วนะคะดังนั้นจึงจำเป็นต้องเพิ่มการระบายน้ำออกจากเขื่อน
นอกจากหน่วยงานกรมชลประทานแล้วมีหน่วยอื่นเข้ามาติดต่อบ้างไหม
ขณะนี้มีคณะกรรมการจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงมหาดไทยกระทรวงกลาโหมและคณะอนุกรรมการติดตามวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำจาก10หน่วยงานมาพร้อมแล้วครับท่าน ครับ
อ้าวข้อมูลน้ำในอ่างเป็นไงตอนนี้อ๋อแล้วตอนนี้ฝนเป็นไงฝนเป็นไงอ้าว
ทางกรมชลประทานจะมีการประกาศแจ้งเตือน
ข้อมูลปภอยู่ไหน ตอนนี้ดูสถานการณ์น้ำเนี่ยค่อนข้างจะวิกฤตพอสมควร
ผมไม่เคยเห็นฝนที่ตกนานแบบนี้เลย
ขณะนี้มีฝนตกหนักต่อเนื่องผลการพยากรณ์น้ำคาดว่าพื้นที่ภาคกลางตอนล่างจะได้รับผลกระทบครับท่าน
บ้านหนูอยู่ตรงนั้น
ขณะนี้ปริมาณน้ำเต็มเขื่อนหลักทุกเขื่อนแล้วเรามีความจำเป็นต้องระบายน้ำลงสู่พื้นที่ตอนล่างเพื่อความปลอดภัยของตัวเขื่อน
เรามีแก้มลิงพื้นที่รับน้ำ ที่ตัดยอดน้ำไม่ให้ท่วมตอนล่างได้อยู่แล้วก็เราสามารถจัดจราจรน้ำใหม่เพื่อให้เกิดความเสียหายในพื้นที่น้อยที่สุดครับ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ชลประทานเครื่องจักรเครื่องมือทุกพื้นที่พร้อมรับคำสั่งปฏิบัติงานได้ทันทีครับ
การตัดสินใจในครั้งนี้อาจทำให้พื้นที่ด้านล่างมีผลกระทบน้อยลงครับ ทางรัฐบาลต้องพิจารณาตัดสินใจเรื่องการระบายน้ำในอ่างคือตอนนี้ค่อนข้างวิกฤตแล้วครับ ต้องรบกวนให้ท่านพิจารณาจากข้อมูลสถานการณ์น้ำเพื่อการตัดสินใจครับ
ผมเชื่อใจพวกคุณนะเพราะพวกคุณทำงานเกี่ยวกับน้ำมาตลอด ดำเนินการตามนั้นได้เลย
ท่านครับ ตอนนี้ผมได้สั่งให้ทหารอพยพผู้คนออกจากพื้นที่เสี่ยงแล้วครับ
ขณะนี้ทางกรมชลประทานได้จัดหน่วยพิเศษชุดเคลื่อนที่เร็วพร้อมเครื่องสูบน้ำและเครื่องผลักดันน้ำลงพื้นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ครับขณะนี้กรมชลประทานได้ตัดยอดน้ำเข้าสู่ทุ่งแก้มลิงธรรมชาติแล้วนะครับทำให้น้ำไม่ล้นตลิ่งแล้วครับผม
มีข้อมูลแจ้งเข้ามาค่ะว่าตอนนี้ผ่านจุดวิกฤตแล้วค่ะ
อปพรแจ้งข่าวมาว่าไม่มีชุมชนใดได้รับผลกระทบ
ค่ะ
ขณะนี้สถานการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว ทุกหน่วยงานกำลังสำรวจพื้นที่ความเสียหายและฟื้นฟูครับท่าน